ะพบกันอีกเช่นเคยนะครับสําหรับท่านที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับวันนี้เฉาก้วยชากัางราวของเรานะครับก็ได้มาบริการท่านพ่อแม่พี่น้องอีกแล้วครับอากาศร้อนๆอย่างนี้นะครับสําหรับท่านที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับลองมาแวะชิมเฉาก้วยแท้ๆกันก่อนนะครับเฉากล้วยชากัางราวของเรานะครับเป็นที่รู้จักไปทั่วนะครับเฉาก๊วยนั้นนะครับเป็นพืชสมุนไพรจีนนะครับที่นําเข้าจาก ประเทศจีนนะครับเรานําเข้าจากประเทศจีนก็ลองมาชิมเฉาก๊วยแท้กันดูซิว่าเฉาก๊วยแท้เนี่ยกับเฉาก๊วยตามท้องตลาดนั้นมันแตกต่างกันยังไงครับสาหรับท่านที่ยังไม่เคยรับประทานเฉาก๊วยแท้ก็ลองแวะมาชิมก่อนเฉาก๊วยนั้นนะครับนอกจากอร่อยแล้วก็ยังมีประโยชน์กับร่างกายด้วยนะครับเช่นแก้ร้อนในแก้ไข้หวัดนะครับลดความดันโลหิตสูงแก้จาเนื้ออักเสบ ข้ออักเสบตับอักเสบแล้วก็เบาหวานอันนี้คือประโยชน์ของเฉาก๊วยนะครับเราอยากให้ท่านได้กินของที่มีประโยชน์กับร่างกายก็ลองแวะมาชิมก่อนนะครับอากาศร้อนๆนะครับหรือว่าอากาศไม่ร้อนก็กินกันได้นะครับบางคนบอกว่าอากาศเย็นกินได้ไหมอากาศเย็นๆก็กินได้นะครับคือเฉาก๊วยเนี่ยกินแล้วแก้ร้อนหนได้นะครับคือคน